สวัสดีครับ มาทำยาดองกระชายดำกินเองที่บ้านกันนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายเลย มาดูวิธีการทำกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในการทำยาดองกระชายดำกันครับ อย่างแรกเลยก็คือ หัวกระชายดำสดนะครับ 1 กิโล น้ำผึ้งแท้ 1 ขวดนะครับ เหล้าขาว 40 ดีกรี ขวดใหญ่ 3 ขวด แล้วก็โหลสำหรับใส่ยาดองนะครับ ขนาดความจุ 2,700 มิลลิลิตรขึ้นไป ซึ่งจะสามารถใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมมาเนี่ยได้ทั้งหมดพอดีเลยนะครับ เมื่อเรามีวัตถุดิบพร้อมแล้ว เตรียมสิ่งของพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เริ่มจากการล้างเอาดินทรายที่อยู่ที่หัวกระชายดำเนี่ยออกให้หมดนะครับ จนกระชายดำสะอาด ค่อยเริ่มขั้นตอนต่อไป ต้องล้างให้สะอาดหมดเลยนะครับ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเวลาดองเอามากินแล้วจะมีปัญหา ถ้ายังมีทรายอยู่เนี่ย เวลายกกระดกแก้วเนี่ย น่าจะมีอะไรให้เคี้ยวดังแกบแกบแกบแล้วครับ ล้างกระชายดำเสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้งสักพักนะครับ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ นำไปใส่ขวดโหล หั่นจนหมดจำนวนของกระชายดำกิโลหนึ่ง ใส่โหลจนครบหมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งตามลงไปนะครับ ใส่น้ำผึ้งตามลงไปจนหมดขวดเลยนะครับ ใส่ลงไปจนหมด ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยก็จะไปช่วยดึงน้ำออกจากตัวกระชายดำ แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มพลังนะครับสำหรับผู้ที่บริโภคเข้าไปด้วยนะครับเสร็จจากน้ำผึ้งก็ตามต่อด้วยเหล้าขาว 40 ดีกรีนะครับ ใส่เลยนะครับ 1 ขวดแล้ว ใส่ทั้งหมด 3 ขวดด้วยกันนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ขวดที่ 3 นะ ครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาไว้นะครับ เขาบอกว่า 7 วันเป็นเหล้า 9 วันเป็นยา แต่ถ้าใช้ดีที่สุดนะผมว่าเก็บไว้สักเดือนหนึ่งเนี่ย จะเยี่ยมมากเลยนะครับ อันนี้ก็มีข้อห้ามสำหรับเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับ ผู้ที่เป็นโรคตับก็ไม่ควรรับประทาน นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ยาดองกระชายดำ